จ้า
ปาดข้อเสียงปั่นนักร้องมืออาชีพเฮ้ย
ภูเรือมีแม่น้ำไหลผ่านกลางบ้านไม่มีน้ำสารไหล แก่งกลางเป็นศูนย์กลางน้ำใจสามัคคีกันไว้รวมใจพัฒนาสรรพสัตว์สุขใจรักกันไว้ทุกๆคน ภูเรือมีสถานพักผ่อนจะพานางลงกินกุ้งกินปลา ปลาหมัดปลาซิวปลาสร้อย ปลาหมัดปลาซิวปลาสร้อยจะพาน้องไปจับเขียดจะ เขียดอีโมขาคำลึงยางเขียดอีโมขาคำลึงยางจะพาน้องนางไปลำวงค้างคืนเอาสู่อนาถวาสนาของพาแดกให้แตกประแดกเน่าในหาย แมลงวันบินมาจากก็บินไป ขี้ใส่ประแดกกลายเป็นน้องอ่อนสอนเด อ่อนสอนเดประแดกเน่าในให้จักสิเฮ็ดจังไดจังสิคือป่าหน่อยและจังสิคือน้องป่าน้อย ก็กำลังใจให้
เสีย
เด็กน้อยๆตัวดำๆได้เด้อจ้า
โอ้ยอย่าว่าเด็กน้อยก็แม่เอ้ย
เขาเราก็อุกอังนำเจ้าทว่าวันนี้มันก็ยานเพลงเจ้าห้ามมาวงบ่ได้
เออ สิจับย่างกับบาวาแล้วสิพาพี่พาน้องไปจับอึ่งอย่างมาได้
แม่ละตี ปลาซิวปลาเอ้าปลาตูมีแต่ตูน้อยๆหรออยู่บ้านพวกมีปลาใหญ่จักถูก
ใหญ่ไปแม่ อย่าเบาย่างบ่จ้า
เรายังบอ
จับได้อยู่ว่าบ่คืออีเมอินตองวะ
เออ เพราะเราเป็นพ่อค้าจับนางงามเพราะยังเป็นคือแม่อินโต
เอาจับบ่ ย่างบ่
ก็กำลังแรงใจนั้นท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะจ้า
<laughs>
ผลไม้อบแห้งมีไว้มะเมามีกระติบเขาน้ำเสาวรส ธูปหอมน้ำเต้านำโชคแหนมเห็ดอะโวคาโดแม่งบ่ดอนแคมบ้านน้องบงวานกระชายดำแม่งบ่ดอนแคมบ้านน้องบงวานกระชายดำ บ้านน้องบงตำบลน้องบัวอำเภอภูเรือนี่ก็เป็นแหล่งเพาะไม้ดอกที่พร้อมผลิตภัณฑ์ของตัวเราพัฒนาเชิญชวนท่านมา เที่ยวชมบ้านน้องบง บ้านน้องบงตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือนี่ก็เป็นแหล่งเพาะไม้ดอกนี่ก็ผลิตภัณฑ์ครอบครัวเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ครอบครัวเราพัฒนา อำเภอภูเรือนี่ก็เป็นแหล่งเพาะไม้ดอกนี่ก็ผลิตภัณฑ์ครอบครัวเราพัฒนาเชิญชวนท่านมาเที่ยวชมบ้านหนองบง
แม่จะเปล่าไปยังแม่
แม่คอยยางแม่
แม่คอยไปคอยมาเนี่ยแม่
เฮ้ยลักษณะแต่งตัวที่จะไปจังหันแม่คอยยาง
แม่ แม่ก็ยังงามที่จะเป้างามที่แม่ งามงามคืองามงามแม่
ค่อยๆยางค่อยๆยาง
กูจะบอกสนใจเลย
เออเอาเจ้าสบายใจรถแม่เอ้ยเจ้าสบายใจรถ
จากองค์การบริหารตำบลปาบาส่งเข้าประกวดครับผม เชิญคุณแม่อินตองรายงานตัวจ้า
สวัสดีค่ะ อีจิ้งกระปองอันอีตองจิ้งกระปองค่ะมาเต้บ้านกลาง ตำบลป่าบ้าอำเภอภูเรือ นายกวิรัต อบต ป่าบา ส่งเข้ามาประกวดค่ะ
อ่า จ้า จ้า
มียังเมาอยู่บ่จ้า
ว่ามีอย่างนี้บ่มีแล้วละไปนะไปยางไป ลักษณะที่จะไปจังหันนะเว้ย เป้ากันเลย
โอ้ยเฝ้าขักเฝ้าเนี่ยโอ้ยท่านหลวงพ่อบ่ท่านหลวงพ่อท่านก่อนซะเนาะ